นายใบเฟิร์นควงคู่เที่ยวหวานทะลุแมสแฟนคลับกรี๊ดลั่นค่ะแฮชแท็กนายใบเฟิร์นสิ้นสุดทางเพื่อนหลังจากที่พระเอกหนุ่มนายณภัทรได้ออกมาสัมภาษณ์เปิดใจได้ว่าได้ก้าวข้ามคำว่าเพื่อนกับนางเอกสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนกพร้อมยอมรับโทรไปสารภาพกับใบเฟิร์นว่าชอบแต่อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ไม่มีคำตอบจากฝ่ายหญิงในขณะที่กระแสว่านายณภัทรนั้นก็กดดันใบเฟิร์นมากเกินไปหรือไม่จากการที่ให้สัมภาษณ์สื่อซึ่งเรื่องนี้หนุ่มกรรชัยซึ่งเป็นคนที่หนุ่มนายให้คำปรึกษานั้นมาตลอดได้พูดถึงประเด็นผ่านทางรายการข่าวใส่ไข่ชี้บอกความรู้สึกตรงๆไปเลยเป็นการให้เกียรติกับฝ่ายหญิงซึ่งหนุ่มกรรชัยได้ระบุในช่วงกลางของรายการเป็นเพื่อนตลอดระยะ สี่ถึงห้า ปีมันก็มีมุมมองหลายๆมุมที่ทำให้นายไม่อาจกล้าขยับอะไรมากเพราะว่าถ้าขยับไปในทางที่ไม่ดีความเป็นเพื่อนก็จะหายไปแต่ด้วยความว่าเป็นเพื่อนกันมาก่อนซึ่งตนนั้นก็รับฟังมาหลายเรื่องส่วนเรื่องที่เป็นของส่วนตัวทั้งคู่ตนคงไม่ขอพูดเพราะอาจจะเป็นมุมมองของทั้งนายและใบเฟิร์นเองค่ะที่เองก็จะรู้ว่านายมีความรู้สึกดีๆเพราะเคยพูดคุยกันตั้งแต่ก่อนจะไปทริปที่อิตาลีว่าพี่อยากให้นายคบกับใบเฟิร์นนะเพราะว่าพี่รู้สึกว่าสองคนดูแล้วแบบรู้สึกชื่นใจมันชุ่มฉ่ำหัวใจซึ่งนายก็เปรียบเสมือนลูกชายของพี่ซึ่งนายได้พูดกับพี่ว่าในตอนนั้นผมก็เป็นได้แค่เพื่อนจนกระทั่งมาจากทริปอิตาลีค่ะ ซึ่งทางหนุ่มนายได้เดินหน้าจีบฝ่ายหญิงอย่างเต็มที่เพราะให้เกียรติอยากให้ทรีตใบเฟิร์นเป็นผู้หญิงน่ารักคนหนึ่งเหมือนคนทั่วไปได้ไปกินข้าวทำอะไรแบบเปิดเผยซึ่งถือว่าเป็นก้าวแรกที่เริ่มข้ามเส้นคำว่าเพื่อนไปแล้วล่ะค่ะส่วนทางด้านใบเฟิร์นก็เปิดใจรับรักพร้อมเรียนรู้กับพระเอกหนุ่มเช่นเดียวกันซึ่งหนุ่มนายก็ได้ทำตามอย่างที่ตนเองพูดเอาไว้เดทแรกของทั้งคู่มาในลุคสบายๆเป็นธรรมชาติดูแลเอาใจใส่กันหวานทะลุแมสกันเลยทีเดียวค่ะงานนี้แฟนๆก็ฟินกันสุดๆไปเลยล่ะค่ะ